มือถือครับอยู่ไหมครับมือถือครับอยู่ไหมครับมือถือครับอยู่ไหมครับ
เวลาที่ต้องมานั่งยืน นั่งยืนตากแดด2 นาที มันก็ถือว่าร้อนแล้วถ้าคิดว่ามานั่งตากแดดกันนานๆเนี่ย มันจะร้อนน่าดูนะครับ เมื่อวานมีฝนตกไงก็เลยโทรศัพท์โนเกียเป็นแบบนี้เลยเนี่ยมีน้ำเข้าเครื่องนะครับเพราะเมื่อวานโทรศัพท์โดนฝนเมื่อวานฝนตกพายุฤดูร้อนถล่ม แล้วก็ไม่ได้ถือว่าหนักอะไรหนักมากนะครับ อยู่ในเกณฑ์ที่ยอมรับได้ที่น้ำจะไม่ท่วม นะครับ แต่วันนี้ลมค่อนข้างพัดแรงอยู่นะครับ ป้ายข้างบนปลิวเลยนะครับปลิวว่อนๆเลยนะเนี่ย นะครับ บอกเลยว่า มันก็ค่อนข้างร้อนอยู่ แต่โทรศัพท์ภาพมืดมากมองไม่เห็นด้วย อากาศก็ยิ่งจะร้อนขึ้นนะเนี่ย มีฝนจะน้อยกว่าวันเมื่อวานนะครับ เรา ต้องสังเกตยิ่งเลยตอนนี้ มืดมากๆนะครับภาพโทรศัพท์มืดมากนะครับ มองจอแทบไม่เห็นเลยนะครับ ถ้าเราใช้สายตาไม่ดีก็มองไม่เห็นแค่นั้นแหละนะครับ นี่ไม่ถึง2 นาทีเลยเครื่องบินปะไม้เครื่องแล้วเนี่ย มากเล็กเยอะตั้งหนาวเนี่ย ก็พอๆกับสนามบินสุวรรณภูมิที่ปล่อยเครื่องบินแบบทีๆประมาณนะ แต่อันนี้เป็นสนามบินดอนเมืองมันอยู่ใกล้บ้านเราไง เครื่องบินก็บินมาที่นี่แหละ โอ้ลมแรงนะเนี่ยบอกให้ นะครับ